สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CodenameM นะครับ และนี่ก็คือเกมที่ผมรอคอยนั่นเองนะครับ ก็คือเกม Party Animal นะครับ โอ้ยหลังจากที่เล่นPlaytest กันไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เกมเต็มออกมาแล้วนะครับผมบนร้านค้า Steam นะครับ สามารถหาซื้อมาเล่นกันได้ในราคาประมาณ อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับผมไม่น่าจะเกินนี้นะฮะหรือว่ารอลดราคาก็ได้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็ อัดแน่นไปด้วยคอนเทนต์นะครับ คุ้มมากเลยนะครับผม และสำหรับเกมเมอร์คนไหนนะครับที่เป็นสาวกน้องหมาน้องแมวหรือว่าน้อนๆกันนะครับผมนะฮะตอนนี้เกม Party Animal นะครับก็ปล่อยตัวละครน้อนเนี่ยน้อนทั้งหลายเนี่ยมาให้เล่นกันเต็มเลยนะครับผมนะฮะประมาณ 20 กว่าตัวละครได้เลยนะครับนี่ครับดูจากสายตานะครับ <laughs> โอเค แล้วก็เมื่อกี้นะครับผมมันมีอีเวนท์ที่ชื่อว่า มันเป็นอีเวนต์ collab นะครับ collab กับเกมโอรินะครับผมโอรินะฮะ นี่ฮะตัวโอรินะครับผม แต่ผมไม่เคยเล่นเกมนี้หรอกนะ <laughs> แต่ก็ตัวน้อนน่ารักดีนะครับเนี่ยน้องโอรินะฮะเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวที่มีหางนะครับ <laughs> สายตานี่คือใช่เลยนะครับไอความโค้งมนความเรียวแหลมของตานะครับ <laughs> อย่างกับเอเลี่ยนเลยนะครับผมนะก็จะมีน้อนๆมาเยอะเลยนะครับผมนะฮะก็จะมีน้อนคอกี้นะครับผมน้อนแมว นะฮะน้องกระต่ายน้องเป็ด โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้า main menu แล้วนะครับผมนะฮะก็จะมีQuick Match นะฮะแล้วก็ Custom Match นะครับส่วนCustom Match นี้ก็จะเป็นแบบ เขา จะสร้างห้องกันนะครับผมจะมี player ที่สร้างห้องนะครับแล้วก็เราสามารถจอยไปได้เลยนะครับเนี่ยเรามันก็จะมี status บอกนะครับว่าin game นะฮะกำลังอยู่ในเกมนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่ามี waiting หรือเปล่า <laughs> ห้องที่แบบมี waiting นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้เล่นcustom นะครับผมจะมาเล่นกันใน quick match นะเพราะว่า ด้วยความที่เกมนี้คนเล่นเยอะมากเลยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะหาห้องง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอ กดหาแมตช์ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันตอน ได้ห้องนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ห้องเล่นกันแล้วนะครับผมนะครับมันก็จะมีโหมดที่สุ่มมาให้นะครับผมนะครับมี3 map นะฮะผมอยากเล่นฮอกกี้ นะ <laughs> ได้เล่นฮอกกี้จริงๆด้วย นะครับผมฮอกกี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเข้าใจได้นะครับเพราะว่าสำหรับใครที่เล่น tutorial มานะครับก็จะเป็นแบบ วิ่งต่อยแล้วก็วิ่งถีบให้ลูกฮอกกี้นะครับ ไปเข้าโกอีกฝ่ายนะฮะเดี๋ยวผมเลือกตัวแล้วกันผมชอบ จริงๆผมชอบน้องโอริอ่ะไหนๆอีเวนต์น้องโอริมาก็ผมจะเล่นตัวโอรินะครับ มาลุยกันเลย กระโดดถีบ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไล่ลูกฮอกกี้แบบนี้นะครับผม เราอุ้ย <laughs> ตัวโอลิเนี่ยฮะโอ้ย โอ้โหเสียไปแล้ว1ประตู เดี๋ยวเราตีกลับคืนได้ ได้ครับไม่เป็นไรแล้วก็วิ่งไปเอา นี่นะฮะเราก็ต่อยไปอย่างนี้ เอ้ย แต่ต้องระวังนะครับเราสามารถต่อยเพื่อนเราได้นะฮะมันตรงนี้แหละครับ <laughs> โอ้ยนั่นไงผมว่าแล้วเชียวผมต่อยเพื่อนจนได้ โอ้โห ผมไม่ได้ไปต่อยเพื่อนเลย <laughs> มาครับมาเริ่มกันที่ราว3ไปต่อเลย อย่างนี้เราก็จะเลี้ยง อย่างนี้ครับ อุ้ยนี่ฮะอุ้ยเขาต่อยหน้าเราจะเข้าประตูจะเข้าประตู แรงมากเลยเนี่ย ไป ไป ครับ ได้ต้องได้ เราก็เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้นั่นแหละ ไป นี่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อไม่มีคนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะกันให้เอง <laughs> มาเดี๋ยวผมจะกันประตูให้เองนะฮะ นะฮะ ไปไปไปเพื่อนไปไปไป นะครับ คือถ้าเราถือโล่นะครับเราจะบล็อกก้อนน้ำแข็งได้โดยที่เราไม่น็อกนะฮะเดี๋ยวเรา จะได้การหรือเปล่ามาแล้วนะมาแล้ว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  นี่ครับผมก็ปัดออกไป ผมปัดออกไปนะครับ <laughs> ไปครับเจ้าหมีเจ้าหมีไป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 เอ้าได้ประตูป่ะไม่ได้นะครับ โอ้โหเราไม่ได้ประตูเลยอ่ะ ผมก็ปัดออกไปงี้ นะครับ <laughs> มันจะเป็นจะต้องมีประตูนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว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  มาแล้ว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  <laughs> โอเค เราไม่ได้วิ่งไปบล็อกสักทีเลยฮะ <laughs> โอ้โหแต่ว่าเวลานี้มันมีหมดนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า อ้าวได้แต้มสุดยอดครับ อย่างนั้นอย่างนั้น กลับไปทำหน้าที่ครับ มันจะต้องมีคนเสียสละ <laughs> มันจะต้องมีคนเสียสละ มาเลย มาแล้ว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  ไอ้ นี่ปัดออกไปเลย เฮ้ย ผมกลัวไอ้นารุตัวนี้มันแกล้งผมมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นไงนั่นไงมันจับผมแล้วไง เห็นไหม <laughs> มันแกล้งผมเนี่ย <laughs> เฮ้ย อุ้ย โอ้โห นั่นไงไอ้นารุ น็อกไปเลย อุ้ย อุ้ย จะเข้าอีกแล้วจะเข้าอีกแล้ว เอาละครับผมอ่ะผมจะถือกันไว้อ่ะโอเค <laughs> ยังกับกัปตันอเมริกาเฮ้ยได้ปะนะได้ปะนะได้ปะนะ อย่านะครับอย่าหันหลังให้ลูกฮอกกี้นะครับอันตรายมาก อุ้ย นะครับ ยังไม่ได้โอ้โหดูเพื่อนเรากระเด็นกระดอน ไอ้นารุเนี่ยไอ้นารุเนี่ย สวย นี่ครับเขาเรียกว่าแพรรี่อย่างไงล่ะ ไอ้นารุ ปล่อย เฮ้ยปล่อย ปล่อยนารุ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ออกไป นั่นแหละนั่นแหละ หยุดแล้วดิ เอาละครับไปแล้วไปแล้วเพื่อนเราไปแล้ว เพื่อนเราไปแล้วเพื่อนเราไปแล้ว นารุนารุอยา นี่ผมออกไปปะทะเลย อุ้ย อุ้ย อ่ะ เอ้ยอุ้ย ผมจะชกมัน ครับผมว่าผมต้องออกไปทำประตูบ้างแล้วแหละ อุ้ย เรียบร้อยเลย โอ้โห เซฟไม่ได้นะครับ ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยนะครับแต่ว่า สามารถเล่นได้ทุก อุ้ย <laughs> ผมเดินชกไปโดนมุมเอ้าโอกาสมาแล้ว โอกาสมาแล้วครับโอกาสมาแล้วนั่นแหละ โอกาสมาแล้วครับโอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้ว โอ้ โอ้ยสลบ <laughs> ผมจะ นี่แน่ เนี่ยผมจะเอาไอ้คอกี้นี่ออกมา เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเสียงนาฬิกานะครับถ้าผมฟังไม่ผิดนะ เฮ้ย ไป โอ้โหโดนโอลิต่อยนะครับ โอ้โหแพ้เลยครับ <laughs> โอเคนะครับผมนะฮะอันนี้ก็คือสำหรับแบบฮอกกี้นะครับผมก็ต้องทำแต้มให้ได้6แต้มนะครับผม แต่ฝั่งโน้นเขาเก่งมากเลยนะครับจริงๆก็ฝั่งเราก็โอเคนะครับ แต่ฝั่งนู้นเขาเก่งกว่า <laughs> โอเคนะครับผมนะฮะ นะครับเราก็สามารถมายืน นะได้นี่เราจะถ่ายรูปแบบเด่นๆเลยเนี่ย เอ้า <laughs> ไอแอบมีโมเมนต์หวานๆอะ <laughs> โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะลองเล่นกันอีกสักแมตช์ละกันนะฮะ เราสามารถกด Play Again ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะหา Match Making ได้เลยทันทีนะครับ อ้าวเจอห้องแล้วนะครับ ก็จะมี นะครับก็จะมาเป็น3ด่านเหมือนเดิมนะครับมันจะสุ่มมาให้นะฮะ โอเคเขาอยากเล่น Ice Break กันผมให้ Ice Break นะฮะ สำหรับด่านนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับต่อยแล้วก็โยนเขาลงน้ำนะครับแล้วก็ตัวเขาก็จะกลายเป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเรา ชนะแล้วนะครับผมแต่ว่า <laughs> ปัญหาก็คือมันมีกี่ทีมนี่แหละ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวที่ผมชอบนะฮะจริงๆผมชอบน้องแม็กนะครับผมหรือว่า <laughs> น้องหมาป่าน่าเบื่อนั่นเองนะครับ อู้ ข้างๆเป็นน้องคอกี้นะครับกอร์ดอนฟรีแมนนะฮะ Half-Life 2โอเคครับ ก็จะนัวๆกันอย่างนี้แหละครับผมอยู่ทีมสีเขียวนะครับเนี่ย สีเขียวนะครับผมอยู่กับน้องคอกี้นะฮะนะน้องคอกี้สีส้มตัวนั้นนะฮะ อุ้ย ต่อย นี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ย อ้าวน้องคอกี้มาต่อยผมทำไมอ่ะ อุ้ย โอ้โหน้องโอลิต่อย คอกี้ช่วยหน่อยคอกี้จ๋า ไม่เป็นไรครับเราตกน้ำก็ยังไม่ถึงว่าเราแพ้นะครับผมเพราะว่า มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับกว่าตัวเราจะกลายเป็นน้ำแข็งได้โอ๊ย โอเคครับ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ โอเค ถ้าตกแล้วเราต้องรีบขึ้นนะครับผมไม่งั้นเราจะกลายเป็นน้ำแข็งนะฮะ ไอ้ท่ากระโดดถีบเมื่อกี้คือแรงมากเลยนะครับ <laughs> ต้องขยันหลบนะ เอาปืน อุ้ย แล้วก็แบบนี้ลื่นมากเลยนะครับ เอาน้องคอกี้แข็งไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า ไม่ได้นะดิ้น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  นี่ครับแมปมันลื่นมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ต้องระวังด้วยนะครับ โอ้โหโดนสอยคาง <laughs> เราแข็งแน่นอนครับเรียบร้อยครับผม <laughs> เป็นไงล่ะโดนไม้เทนนิสแข็งไปเลย นี่ครับแล้วถ้าสมมติว่าเรากลายเป็นผู้ชมนะฮะ เราสามารถโยนของนะครับเราก็สามารถเลือกมุมที่จะโยน โน่นนี่นั่นใส่เขาได้นะครับผมนะ อย่างเช่นว่านี่ครับผมจะโยนปลาใส่เขานี่ฮะ ถ้าโยนโดนหัวเขาก็จะน็อกนะครับ โอเค แล้วใครจะมาทีมผมเนี่ย ลูกระเบิด นี่ <laughs> เอาไปเลยนะ อุ้ยอุ้ย ไม่ได้นะครับอย่าไปอยู่ใกล้ไอ้ถ่านนั้นนะครับถ่านไฟนะ ตัวเราจะช็อตนะครับ แล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้ ไอ้คอกี้ถือพลั่วนั่น คือพลั่วนี่แรงมากเลยนะครับตบ2ทีนี่คือเราสามารถ ตายได้เลยนะฮะ ตายแบบไม่ต้องแบบยังไงฮะแบบภาพขาวดำแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบไม่ต้องลงไปแข็งตัวในน้ำนะฮะ อุ้ยอุ้ย นะฮะเราต้องรีบขึ้นนะครับผม โอ้โห เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะฮะอย่าไป อุ้ยทำไมวันนี้ผม ทำไมรู้สึกว่าตัวละครผมปวกเปียกจังเลย นะฮะ รู้สึกเหมือนตัวละครปวกเปียกมากเลยนะครับแบบ นั่นแหละ เนี่ย พอเสร็จแล้วก็จับโยนเข้าไปเฮ้ยนั่นมันพวกเรานี่หว่า ขอโทษ อุ้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพื่อนผม อุ้ย สวยแล้วครับ อุ้ย สวยแล้วครับ อย่างที่ผมบอกมันลื่นมากเลยฮะ อุ้ยขอบคุณ ไม่ได้นะไม่ได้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 เราต้องวิ่งวิ่งอุ้ย โอ้โหแพ้เลย เฮ้ยผมไม่รู้ว่าไอหมาดำแล้วไออะไรนะไอหมาดำตัวนั้นน่ะ น่าจะเป็นหมาโกลเด้นนะฮะ ผมไม่รู้ไอ้โกลเด้นสีดำนั้นมันเป็นเพื่อนผมอะ โอเคเพื่อนโอเค ก็เดี๋ยวเราต้องกำจัดสีน้ำเงินก่อนนะครับเราต้องกำจัดสีฟ้าก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นแชมป์ อ่ะ นะต่อยไม่โดนก็ออมแรงไว้ก่อน โอ้โห อย่าโอลิ นะครับเราสามารถ อุ้ย <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่า เอ้ยอย่ามาขวางเพื่อน โอ้โหเพื่อน ไม่เป็นไรครับอ่ะเราเล่นแบบใจเย็นแล้วกันนะ เราดูก่อนว่าใครจะอะไรกับเราไหม น้องโอลิ น้องโอลิกระโดดถีบ น้องโอลิกระโดดถีบพี่เหรอนี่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  <laughs> นี่นี่แน่นะฮะน้องโอลิกระโดดถีบพี่เหรอไปเลยน้อง <laughs> อุ้ย อุ้ยตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห คือถ้าหากว่าเขายิงปืนนั่นนะครับปืนจุกติดเราอ่ะ เราจะทำอะไรได้ลำบากมากเลยครับแม้กระทั่งการปีนการต่อยหรือไม่ก็การถืออาวุธนะครับผม นั่นน่ะไอตัวไอที่ยิงกัน <laughs> แต่ผมมองแล้วยังไงสีฟ้าชนะแน่นอนนะฮะ <laughs> เอาขอดูหน่อยละกัน นะเราก็สามารถโยนปลาให้เขาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองโยนระเบิดแล้วกันนี่โยนระเบิด <laughs> แย่แล้วครับแย่แล้วครับ ผมว่าสีฟ้าชนะแน่นอน เรียบร้อยครับสีฟ้าชนะ เขาเป็นแชมป์อีกแล้ว เรายังไม่ชนะสักเกมเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ โอ้ย นะครับแล้วก็มายืนถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน <laughs> ไม่เข้ากล้องนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ Party Animal นะครับสนุกกันมากๆเลยนะครับผม <laughs> เนี่ยสนุกนะฮะทั้งสนุกทั้งเหงื่อแตกเลยนะครับผมและเหนื่อยมากๆเลยนะครับแต่ก็สนุกดีครับแต่เสียดายนะครับวันนี้ไม่ได้แชมป์นะฮะเสียดายมากเลยนะครับเอาไว้ ครั้งหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากเล่นเกมนี้นะครับสนใจหามาเล่นกันได้เลยนะครับที่ร้านค้า Steam นะครับราคา400กว่าบาทไม่เกินนี้แน่นอนเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ ชาวเกมเมอร์นะครับที่แวะเวียนมา ชม channel นี้นะครับก็ขอฝาก channel ของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะมาเล่นเกมอะไรก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ